5 เทคนิคการเลี้ยงไก่ไข่ที่ควรทำ การจะเลี้ยงไก่ไข่ให้ได้ประสิทธิภาพดี ทั้งด้านปริมาณและคุณภาพ เกษตรกรจำเป็นต้องมีความรู้พื้นฐาน และทราบเทคนิคการเลี้ยง และการจัดการฟาร์มอย่างถูกต้อง วันนี้จึงมี 5 เทคนิคดีๆ ในเบื้องต้นมาแนะนำให้เกษตรกรหรือผู้ที่สนใจได้ทราบ 1. พันธุ์ไก่ไข่ พันธุ์ไก่ไข่ควรเลือกพันธุ์ที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่และเป้าหมายการผลิต โดยชนิดไก่ที่นิยมเลี้ยงก็เช่น Leghorn Rhode Island Red Isa Brown Hy-Line Brown Barred Plymouth Rock Lohmann Brown เป็นต้น 2. สถานที่ มีการจัดการพื้นที่สำหรับไก่อย่างเหมาะสม ไม่เลี้ยงหนาแน่นจนเกินไป มีความกว้างเพียงพอสำหรับการเคลื่อนไหวของไก่ มีระบบระบายอากาศและน้ำอย่างเหมาะสม 3. อาหาร โดยควรให้อาหารที่มีคุณภาพ ปริมาณและสารอาหารเหมาะสมกับวัย และระดับการให้ผลผลิต คือต้องมีการคำนึงถึงปริมาณอาหารที่เพียงพอ และคุณภาพของอาหารที่ให้ด้วย 4. การดูแลสุขภาพไก่ มีการตรวจสุขภาพไก่ไข่เป็นประจำ ตรวจสอบพฤติกรรมและปริมาณการกิน การเคลื่อนไหว และสังเกตอาการป่วย เพื่อรีบแยกตัวที่ป่วยออกมา และดำเนินการป้องกันควบคุมโรคต่อไป 5. การจัดการผลผลิต มีการควบคุมและตรวจสอบผลผลิตไข่ มีการเก็บไข่อย่างถูกวิธี และความถี่อย่างน้อยวันละ2 ครั้ง เพื่อป้องกันการสูญเสียและความเสี่ยงต่อเชื้อโรค ครับ เหล่านี้ก็เป็น 5 แนวทางเบื้องต้นที่ควรมีในการเลี้ยงไก่ไข่เพื่อให้มีประสิทธิภาพและผลสำเร็จมากที่สุดสำหรับผู้เลี้ยงเอง สวัสดีครับ